เราไปกันเลยนะคะว่าเมื่อกี้ที่ครูค้างไว้ว่าทำไม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ เคยได้ยินคำนี้ไหมธรรมะย่อมชนะอธรรม เคยได้ยินไหมคะ ทำไม ความดีมันมีแรงกว่าความชั่วจริงไหม เออ ใครคิดใครเคยสงสัยในเรื่องนี้มั้ง มันจะจริงได้ไงครูเงาะคิดลบมันคิดง่ายกว่ากว่าคิดบวกอะสังเกตว่าแล้วทำไมครูเงาะถึงบอกว่าธรรมะจะชนะอธรรมได้ก็เวลาคิดลบมันคิดง่ายมากเลย พวกคุณลืมอะไรไปหรือเปล่า เวลาที่เรา คิดลบ นะคะ เวลาที่เราคิดลบ สังเกตไหมว่าจิตใต้สำนึกของเราจะบอกห้ามและไม่อยากและไม่ชอบ ห้าม นะคะแล้วมันก็ไม่อยากให้เราคิดสมมุติเราคิดอะไรที่ไม่ดีก็ตามหรือแม้กระทั่งคิดในเรื่องที่จะไปทำสิ่งที่ชั่วก็ได้ก็ตามอยากจะไปด่าเขามันจะมีจิตอยู่ข้างในคือแบบเราก็ไม่ชอบตัวเองหรือพอเราด่าแล้วเราก็โกรธตัวเองที่เราไปด่าคนอื่นเขา ถูกไหมคะแปลว่าอะไร แปลว่ากำลังหลักของจิตมนุษย์จิตประภัสสรจิตที่อยู่ใต้สุดบริสุทธิ์ของเราเป็นจิตที่เป็นคุณธรรม เวลาที่เราทำสิ่งที่ดีจิตไม่ค่อยห้ามสังเกตไหมเพราะเราทำสิ่งดีๆก็เอ้ยเบิกบานทำไปเถอะทำไปเถอะเพราะนั่นคือมันการมันคือการสนองตอบจิตเดิมแท้ของเรา แต่เวลาเราทำชั่วมันจะเบรกเราต่อให้เราเผลอทำไปแล้วเราก็กลับมารู้สึกผิดนั่นนะคะมันถึงบอกเลยว่าถ้าวันนี้เราตั้งใจที่จะทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งกุศลกำลังข้างในจะออกมาสู้อย่างชัดเจนค่ะมันจะออกมาสู้อย่างชัดเจน เคยมีนักเรียนครูเงาะคนหนึ่ง นะคะ เขาเป็นคนที่ ชอบพูดคำที่มันเป็น negative กับตัวเองหนูหนูเป็นคน หนูเป็นคนเรียนไม่เก่งค่ะหนูเป็นคนหัวช้าค่ะหนูเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะอะไรเขาจะพูดคำที่เป็น negative กับตัวเองจนวันหนึ่งอะค่ะที่เรามาเรียนกันแล้วเราก็ให้เครื่องมือการพูด self talk ซึ่งพวกคุณจะได้ในวันนี้ด้วยนะคะครูให้เครื่องมือในการพูด self talk ปรากฏว่าพอเขาเอาไปสั่งตัวเองค่ะว่าฉันเป็นคนมีความจำดีฉันเป็นคนเติบโตได้ เขาพบว่าการพัฒนาของงานของเขาเติบโตขึ้นอ่ะอีกเคสหนึ่งที่ชัดเจนที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมเลยคือนักเรียนครูคนหนึ่งเป็นโรคเอ่อ anger management มีปัญหาด้านการจัดการอารมณ์นะคะแล้ววันนั้นครูเปิดคลาส อี ไอ นะคะ อี ไอ คือ emotional intelligence เมื่อหลายปีมาแล้วแล้วครูยังไม่ได้เปิดนี่กำลังคิดว่าปีนี้จะเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ เออไม่ใช่ปีนี้ค่ะเร็วๆนี้เลยค่ะครูจะเปิดอีกรอบหนึ่งในอดีตเนี่ยครูสอนเขาเนี่ยเขามาถึงเขานั่งท่านี้ค่ะเขามาปุ๊บเนี่ยเขานั่งอย่างเงี้ย เนี่ยนั่งขวางครูเลยค่ะพร้อมกระโดดตบบ้องหูครูตลอดเวลานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ครูก็ถามเขาเขาบอกเขากินยาอยู่ตอนนี้เขาพบแพทย์อยู่แต่เสียงเขาแข็งมากเลย ครูก็เลย challenge เขาให้เขาทำ self talk นะคะให้เขาไปบอกว่าสั่งจิตตัวเองไปเลยว่าฉันเป็นคนเมตตาแล้วให้จิตของเขาโฟกัสความเมตตา แล้วครูก็ให้เครื่องมือที่วันนี้พวกเราก็จะได้ด้วยนะคะครูบอกให้เขาเนี่ยทำสิ่งนี้ไปปรากฏว่าค่ะพอเขากลับมา ผ่านไปประมาณสองเดือนเขาบอกว่าเขาไม่ต้องรักษาแล้ว เขาตอนนี้หมอบอกว่าไม่ต้องมารักษาแล้วและท่าทางของเขามาวันนี้คือเป็นสวัสดีครับครูผมอยากแชร์เรื่องนึงอะครับคือกลายเป็นคนสุภาพและเพื่อนๆที่รู้จักเขาก็บอกเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คุณลองคิดดูสิคะว่าการทำ self talk ทำต่อเนื่องแค่ยี่สิบเอ็ดวันเองแต่คนนี้เขาเลือกที่จะทำยาวกว่ายี่สิบเอ็ดเขาทำสองเดือน ครูขาทำไมสองเดือนมันถึงชนะ สามสิบปีที่เขาสั่งสมมาได้ ก็นี่ไงคะว่าธรรมะถ้าตั้งใจจะทำกำลังมันเยอะกว่า เพราะเวลาที่คุณทำสิ่งที่ไม่ดีนอกจากจิตจะดึงรั้งเราไว้แล้วนะคะ ตัวคุณเองก็ทำด้วยความไม่ได้ตั้งใจ ฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามกำลังของคนไม่ตั้งใจกับกำลังของคนตั้งใจอะไรมันจะยิ่งใหญ่กว่ากัน ในอดีตเราไม่ได้ตั้งใจทำความชั่วจบผ่านจบแต่วันนี้เราตั้งใจที่จะสร้างความดีตั้งใจกำลังจะคูณเข้าไปอีกสิบเท่า ฉะนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นเปรียบเสมือนกับ ซี อี โอ ค่ะนึกออกไหมถ้าบริษัทบริษัทหนึ่งนึกถึงสภาพมีคนเป็นแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพวกทำงานเช้าชามเย็นชามอิจฉาริษยาด่าทอคนอื่นทำตามสัญชาตญาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น manager อ่าอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น manager ทำตามอารมณ์อารมณ์ดีกูก็ทำอารมณ์ไม่ดีกูก็ไม่ทำ แล้วดันมีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ซี อี โอ แต่นอน ไม่ทำมาหากินบริษัทนี้เป็นไงคะ เจ๊งถูกไหมคะ เหมือนชีวิตเราเลย ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชีวิตเราเจ๊งแน่นอนครูบอกได้เลยนะคะเจ๊งแน่นอนเพราะอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะลากเราเลยแบบอัตโนมัติ แต่ถ้าวันนี้คุณตั้งใจขอแค่ตั้งใจผิดพลาดไม่เป็นไรคนไม่ล้มเลิกแปลว่ายังไม่ล้มเหลว พูดพร้อมกันนะคะใครอยู่ที่บ้านนะคะถ้าเรายังไม่ล้มเลิกแปลว่าเรายังไม่ล้มเหลวนั่นแปลว่าเมื่อคุณตั้งใจวันนี้ฉันจะเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลองนึกถึงสภาพบริษัทที่เจริญก้าวหน้าก็เป็นบริษัทที่มี ซี อี โอ เพียงคนเดียวแต่ถ้า ซี อี โอ คนนั้นลุกขึ้นมาจัดระบบชีวิตใหม่ ตั้งกฎกติกานะคะมีการหลอกล่ออีสมอง เก้าสิบเก้า เพราะ เก้าสิบเก้า หลอกล่อง่ายมากข่าวดีคือมันถูกหลอกล่อง่ายมากนะคะแต่เราต้องตั้งใจ เราก็ชนะมันโอเคฉะนั้นวันนี้ค่ะใครมีมือถืออยู่กับตัวเองเอาไม่ ถ้าเกิดใครเปิดกล้องอยู่ให้มองหน้าตัวเองใครไม่ได้เปิดกล้องหยิบมือถือของเราขึ้นมาเปิดไปที่หน้าที่เป็นกระจก ที่เป็นหน้ากล้องหน้า แล้วมองตัวเองลงไปเลย แล้วพูดพร้อมครูพูดตามครูเลยนะคะ มองหน้าตัวเองลงไปนะคะลองหายใจ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว มองตัวเองลงไปในกระจก ลองมองคนคนนี้นิ่งๆสัก สามสิบวินาทีค่ะ หายใจแล้วมองคนคนนี้ค่ะนิ่งๆเลยโดยไม่ต้องคิดอะไรในหัวมองเขาจริงๆ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้มองเขาเต็มตาเลย ให้พันธสัญญากับตัวเองค่ะว่า วันนี้ ฉันจะกลับมารักเธอแบบสุดหัวใจเลย ฉันเชื่อมั่นในเธอ ว่าเธอคือคนที่พัฒนาได้ ฉันศรัทธาในเธอ ฉันเคารพเธอ ฉันให้เกียรติเธอ ฉันเห็นคุณค่าในเธอ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นวันนี้เราจะเริ่มใหม่ด้วยกัน เราจะสร้างสิ่งสิ่งนั้นด้วยกัน อืม วันนี้เราจะมาลุยกัน ฉันสัญญากับเธอ โอเคมองหน้าคนคนนี้เลยนะคะ แล้วบอกตัวเองเลยว่าฉันเอาจริง ฉันเอาจริง ฉันเอาจริง แค่นี้ ฉันเอาจริงกับตัวเอง แค่ เราไม่ได้มาหย่อๆแย่ๆกับตัวเองอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะชีวิตเรามีค่ามากกว่านั้นเยอะ หลังจากนี้เป็นต้นไป คือเครื่องมือค่ะ ที่พวกเราจะต้องเข้าไปรู้จักตัวเองทำงานกับตัวเอง อาจจำเป็นจะต้อง เปิดแผลบางอย่างเล็กๆน้อยๆแผลที่เราพยายามซ่อนมันไว้ นะวันนี้เราเอาพลาสเตอร์ปิดไว้มันไม่ได้หายแล้วค่ะ ถ้าปิดไว้นานๆมันอาจจะเน่าก็ได้ Rip bandage ดึงพลาสเตอร์ออกเจ็บแน่นอนค่ะ แล้วบีบหนองออกเจ็บแน่นอนค่ะ แต่มันจะดีขึ้นค่ะแล้วมันจะเยียวยา ขอบคุณตัวเองมากๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว เอาละค่ะ เราจะมาดูละ วันนี้ จะเข้าไปดูซิว่าอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้เราไม่รักตัวเองนะคะ สาเหตุหลักๆของการที่เราไม่รักตัวเองก็มาจาก การที่เราไปตีความค่ะ การที่เรามีความเชื่อ นะคะ หรือความคิดลบๆนะคะ ที่เรามีให้กับตัวเอง การที่เราให้ความหมายนะต่อสถานการณ์ต่างๆในอดีต ตามสัญชาตญาณความกลัว แปลว่าอะไร บางครั้งบางทีเราบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนไม่เก่ง มันเกิดจากการที่เราไปรับความเชื่อบางอย่างในชีวิตของเรามา แล้วเราก็เอาความเชื่อนั้นน้อมเข้ามาแล้วเรียกมันว่าความจริง แล้วเราก็เอาสิ่งนั้นมาสั่งจิตตัวเอง ทำให้เรากลายเป็นคนแบบนั้น จากสถานการณ์บางอย่างในอดีต จากเด็กที่เรายังไม่มีสมองส่วนหน้า เด็กในวัยเด็กเนี่ย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันเกิดจากการที่เราอะตีความจากความกลัวอย่างเดียวเลย กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่รอด กลัวไม่มีใครดูแล กลัวไม่เป็นส่วนหนึ่ง กลัวถูกทิ้ง กลัวไม่ได้ให้มีความสำคัญมากพอ ทุกความกลัวค่ะ มันจะ create มันจะสร้างความเชื่อขึ้นมาในจิตของเรา เพื่อปกป้องเรา ซึ่งมันเป็นการสร้างจากสมอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความเชื่อของเราถูกสร้างอย่างไร ความเชื่อของเราจะถูกสร้างจาก สามสิ่งนี้เลยค่ะ หลักๆนะคะ การเติบโตเลี้ยงดู คนที่เราเคารพ และคนที่เราต้องการเป็นส่วนหนึ่ง คนเหล่านี้มีส่วนหลักในการเชฟเรา ในการปั้นเราเป็นเราในทุกวันนี้ สามคนนี้ สามกลุ่มนี้นะคะ สามกลุ่มนี้ กลุ่มการเติบโตเลี้ยงดูอันนี้สำคัญมาก บางครั้งเราได้ยินบ่อยๆ แกมันโง่ เห็นไหมคะ แกมันใช้ไม่ได้ เราได้ยินอะไรแบบนี้ ดูพี่ดูน้องสิ เราไม่รู้เลยว่าเจตนาของท่านคืออะไร เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากเจตนาของความกลัวที่เขาจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดี กลัวลูกไม่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่รู้จะสอนยังไงอ่ะ ถูกไหม ก็ใช้การเปรียบเทียบง่ายที่สุด แต่วันนั้นเด็กคิดไม่ได้ เพราะเรายังไม่มีสมองส่วนหน้า เราจึงใช้ความกลัวว่า เฮ้ย เออ เราสู้เขาไม่ได้จริงๆว่ะ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ งั้นไม่ทำอะไรเลยดีกว่า เพราะว่าแม่บอกไปแล้วว่าเราเป็นคนไม่เก่ง พี่เก่งกว่า เราเป็นคนน้อยกว่าคนอื่นตลอดเวลา เออ หรือบางทีเราก้าวร้าวขึ้นมาเลย ไม่แคร์ เป็นอาการปกป้องตัวเองเหมือนกัน แต่แปลว่าเราเชื่อแล้วนะ เราเชื่อเราเลยทำเป็นไม่แคร์ ถูกไหมคะ เมื่อไหร่ที่เราเชื่อจากความกลัว มันจะทำให้เราแสดงอาการน่ะสุดโต่ง ไม่มากไปก็น้อยไปนะคะ อีกความเชื่อตัวที่สองเนี่ยน่ากลัวเหมือนกัน ความเชื่อตัวที่สองคือ เรามักจะเชื่อคนที่เราให้ความเคารพ เช่นครู ครูบางคนบอกเด็ก นี่วาดรูปอะไรเนี่ย ฮะ สกปรกเลอะเทอะ เด็กคนนั้นอาจจะกำลังเป็น impressionist อยู่ อ่ากำลังจะเป็นโชแปง กำลังจะเป็น เอ่อ แวนโก๊ะเลย จบเลย โก๊ะเลย เหลือโก๊ะอย่างเดียวเลย อ่า เพราะเจอคำพูดของคนที่เราดันไปให้ค่า ซึ่งอันนี้น่ากลัวมากนะคะ อันนี้น่ากลัวมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ มีงานวิจัยตัวหนึ่งค่ะ เขาเอาหมอนะ เอาหมอเนี่ย เอ่อ จริงๆไม่ใช่หมอด้วยซ้ำ ผู้เข้าการทดลองเหล่านั้นน่ะ ให้หลอกคนที่โทรไปหาว่าฉันน่ะเป็นหมอแล้วให้โทรไปที่โรงพยาบาล คนที่โทรไปจริงๆไม่ใช่หมอด้วยนะ และให้โทรไปที่โรงพยาบาลให้นางพยาบาลรับ แล้วเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมพอโทรไปปุ๊บ สวัสดีครับสมมติคุณว่าเป็นหมอสวัสดีค่ะดิฉันแพทย์หญิงรสสุคนกองเกตนะคะจากโรงพยาบาลนี้นี่นี่นะคะรบกวนขอข้อมูลของ คนไข้ที่ชื่อนี้นี่นี่นี้ห้องนี้นี่นี่หน่อยคือเขามีข้อมูลนี้ในมือ นึกออกไหมคะ ซึ่ง รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น นางพยาบาลร้อยละเก้าสิบ ให้ข้อมูลหมดเลย ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ของจริง ทั้งทั้งที่เป็นสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณเพราะกฎคือห้ามแม้กฎบอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยไม่สามารถที่ให้ข้อมูลส่วนตัวของคนไข้ได้แค่ได้ยินว่าหมอพยาบาลจะกลัว นี่คือธรรมชาติเลยถ้าได้ยินว่าครูนักเรียนจะกลัว อย่างเงี้ย ฉะนั้นเราต้องระวังครูง้อเองยังเคยโดนเลยอันนี้ขนาดเรื่องเล็กนะครูยังฉุกใจคิดเลยวันหนึ่งค่ะตอนนั้นครูง้ออ่ะอยากทำผมไปครูง้อไปทำผมที่ ที่รายการซูเปอร์เทนเขาก็ทำผมให้ครูเป็นคลื่นคลื่นคลื่นสามคลื่นมันเป็นไอตัวหนีบสามลอนอ่ะไอลอน mermaid นึกออกไหมคะเขาก็หนีบให้ครูปั๊บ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  พอหนีบเสร็จครูก็เออมันสวยดีว่ะเออเดี๋ยวไปซื้อมาใช้มั่งคนทำเขาก็บอกว่ามันยากนะครูเงาะ มันมันยากนะมันไม่ได้ทำง่ายๆแล้วมันก็ร้อนมากด้วยนะแล้วมันก็หนักด้วยนะทำเองเนี่ยมันค่อนข้างยาก หนึ่งดอก โดนไปแล้วหนึ่งดอกนะฮะโดนไปแล้วหนึ่งดอกนะคะ จากนั้นครูก็ยังสั่งมาอยู่ดีไม่เป็นไรเอามาก่อนมันคงไม่ยากเกินไปหรอกมั้งเออมันก็ลองได้แหละคนเราอ่า จนกระทั่งวันหนึ่งครูก็หยิบอันนี้ไปที่ออกกองถ่ายอีกที่หนึ่งในขณะที่ครูออกกองถ่ายอีกที่หนึ่งนั้นนะคะครูก็เลยบอกเอาเอาอันนี้ไปแล้วก็บอกว่าพี่ช่างผมพี่ช่วยทำลอน mermaid ให้หนูทีนะคะหนูเคยไปทำที่รายการนี้แล้วหนูชอบ เขาก็มาทำให้ครูแต่ปรากฏว่าเขาใช้เวลานานมาก ทำไม่ได้ ทำยังไงก็ทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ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  จนครูบอกโอ้มันยากจริงๆเว้ย มันกลิ่นเหม็นไหม้ขึ้นมาในหัวครูแล้วอะจนผมครูแบบคือถ้าผมครูมีเสียงมันก็คงบอกพอเถอะเงาะกูไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นอะมันกรอบมันเหม็นไปหมดแล้วอะค่ะจนครูแบบเฮ้ยมันยากจริงๆว่ะ เห็นยังครูเริ่มเชื่อแล้วนะ ครูเริ่มเชื่อแล้วนะ แต่โชคดีมากมีวันหนึ่ง ครูเจอ ทีมของครูเอง ไอ้เจ้าน้องโฟมไอ้โฟมเนี่ยเป็นเด็กในทีมครูวันนั้นมันยืนใช้ลอน mermaid เนบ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 ง่ายง่ายแล้วออกมาสวยด้วย ครูก็แบบอ้าว ไอ้โฟมทำได้คุณรู้ไหมว่าก่อนที่ครูจะเจอโฟมอ่ะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ครูย้ายบ้าน ครูอ่ะกำลังจะทิ้งอีลอนนั้นนะไว้ที่บ้านเก่าแล้วนะตอนแพ็คมาครูจะไม่ย้ายเอามาแล้วนะครูรู้สึกว่าเอามาก็ใช้ไม่ได้ครูเริ่มเชื่อไปแล้วด้วยนะ จนกระทั่งครูไปเจอโฟมพอโฟมทำได้ครูบอกอ้าวไอ้โฟมทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ จุดนั้นคือจุดที่ความเชื่อของครูเกิดสั่นคลอนแล้วทำให้ครูวันนี้ถ้าครูอยากทำลอนครูก็ทำได้พี่ดาวเลขาครูตอนแรกก็กลัวเหมือนกันพี่ดาวไปเจอไอโฟมทำได้อ้าวงั้นพี่ก็ทำได้ก็กลายเป็นว่าวันนี้เราก็สามารถอยากจะมีลอน mermaid ช่วงไหนเราก็ทำได้ ฉะนั้นได้ยินมาตอนนี้แล้วรู้หรือยังคะว่า ความเชื่อของเรารับมายังไงอ่าไหนลองพิมพ์มาสิ โฟมทำให้ดูหน่อยหน่อยนะคะมีคนบอกคุณสุรักษ์บอกโฟมทำให้ดูหน่อยนะคะเดี๋ยวให้นางทำค่ะนางทำผมเก่งค่ะนะ เวลาที่ เรารับความเชื่อ เราเกิดจากอย่างนี้ครูให้ดูเป็นภาพนี้จะเข้าใจง่ายมากเลยนะคะขึ้นภาพโต๊ะอันนี้ขึ้นมา อ่าอันนี้ครูเอาแบบ ง่ายๆนะ ครูให้ดูว่าฐานโต๊ะเนี่ยเราเรียกว่าความเชื่อ ข้างล่าง ขาเก้าอี้ฐานนี่คือความเชื่อนะแต่ขาเก้าอี้เนี่ยมันคือ หลักฐานที่เราเอามายืนยัน หลักฐานที่เราได้ยินซ้ำๆเห็นซ้ำๆและฝังใจพูดพร้อมกันค่ะได้ยินซ้ำๆ เห็นซ้ำๆและฝังใจสิ่งเหล่านี้ค่ะอ่ะสมมติไหนใครในห้องนี้เคยพูดว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่งเลขบ้างยกมือ โอเค อ่ะ อย่างในเคสนี้สมมุติในในกอเขาพูดว่าฉันไม่เก่งเลข เกิดจากอะไรได้มั่ง ขาเก้าอี้ตัวที่หนึ่ง อาจจะเกิดจากการที่เขาได้ยิน นะคะในวัยเด็กพ่ออาจจะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในยีนเราเลยลูกตระกูลเรานี่โง่เลขทั้งตระกูลลูก นึกออกไหม พ่อสั่งมาอ๋ออ๋ออ๋อเหรออ๋อบ้านเราเป็นทางโง่เลขเหรอ จนกระทั่งไปเรียนเฮ้ยทำไมข้อนี้คิดไม่ทันเพื่อนคิดทันวะทำไมเพื่อนคิดเร็วกว่าหลักฐานข้อที่สองมาแล้วนะ บางคนไม่ต้องรอถึงสามหลักฐานนะหลักฐานที่สองก็ไปเรียบร้อยแล้ว หลักฐานที่สามมาอีกพอปสี่สอบเลขตกชัดแล้วชัดแล้ว ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเลขแล้วชัดแล้ว นึกออกไหมคะนี่คือวิธีการรับความเชื่อมันง่ายแค่นี้เลยค่ะ แล้วพอคุณเชื่ออะไรความน่ากลัวอยู่ตรงนี้ คุณจะทำให้มันเป็นจริงค่ะ เพราะตามสัญชาตญาณของสมองจะทำให้คุณเห็นเฉพาะทุกสิ่งที่คุณเชื่อและมันจะใช้ระบบการยืนยันความเชื่อค่ะทำให้คุณเชื่อสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆและหลังจากนี้พอคุณทำเลขไม่ไม่ได้คุณก็จะพูดซ้ำๆเออกูโง่เลขกูโง่เลขหรืออีกเคสหนึ่งอะ สมมติวันนี้อยากทำธุรกิจ ปรากฏว่าอยู่ดีเรามีความเชื่อขึ้นมาโควิดทำให้เราไม่ควรทำธุรกิจเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ไม่ควรเริ่มธุรกิจอะไรเลยเห็นไหมคะเกิดจากอะไรอ่ะ ก็เกิดจากการรับสื่อไง เห็นข่าวมาใช่ไหมเออเห็นข่าวมาธุรกิจปิดตัวเห็นไหมคะแม่บอกมันเสี่ยงนะลูกมันเสี่ยงนะคะหรือคนเห็นคนใกล้ตัวของเราเจ๊งลงไปต่อหน้าต่อตาชัดแล้วไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วความเชื่อมันมาง่ายแค่นี้เลยค่ะนะมาจากครอบครัวของเรามาจากการคนที่เราเคารพและอันสุดท้ายคือคนรอบข้างเพื่อนฝูงคนที่เราอยากเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของเขาเพื่อนสังคมสื่อสื่ออัดแน่นมาอะไรเราก็รับเชื่อเข้ามาแล้ว ปัญหาคือความเชื่อมีทั้งดีและไม่ดี ความเชื่อที่ไม่ดี แปลว่าความเชื่อนั้นมันจะพาเราอะไม่ไปไหนเลยพูดง่ายๆดึงรั้งฉุดเราให้ต่ำลงถอยหลังหรือย่ำอยู่กับที่ไม่สามารถอนุญาตให้เราเดินไปข้างหน้าได้สิ่งที่ครูอยากให้พวกเราเห็นใน pattern เดี๋ยวครูให้ดูโครงสร้างว่าถ้าวันนี้คุณไม่เปลี่ยนความเชื่อจะเกิดอะไรในชีวิตของคุณ เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะเหตุการณ์นั้นนะคะมันจะถูก ผ่านความเชื่อของเราก่อน แล้วมันจะทำให้เราตีความเหตุการณ์นั้น แล้วพอเราตีความปุ๊บมันจะเกิดความรู้สึกขึ้นมา เมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นการกระทำออกไปทางกายทางวาจาทางใจแล้วพอเราทำซ้ำๆมันก็กลายเป็นนิสัยนิสัยก็จะกลายเป็น สันดานหรือที่เราเรียกว่าตัวตนนะคะเรียกเพราะหน่อยก็คือมันเป็นตัวเป็นตนเป็นเนื้อเป็นหนังของเราแล้วมันก็จะนำส่งเป็นผลลัพธ์ในชีวิตที่จะทำให้เรามีความสุขหรือทุกข์ในชีวิตนั่นเอง ปัญหาคือ พอมันมีเหตุการณ์มาปุ๊บคนส่วนใหญ่โทษเหตุการณ์แต่ไม่เคยโทษความเชื่อตัวเอง โทษแต่เหตุการณ์นะแต่ไม่เคยโทษการตีความของตัวเอง มีเคสเคสหนึ่งค่ะอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่อเมริกา พ่อเนี่ย เป็นติดคุกเล่นยาคนพ่อนะติดคุกเล่นยาแล้วก็ ไม่ได้เลี้ยงดูลูกนะตั้งแต่ลูกยังเล็กเนี่ยพ่อติดคุกแล้ว มีลูกออกมาสองคน ลูกคนที่หนึ่งกับลูกคนที่สอง ชีวิตต่างกันฟ้ากับเหวค่ะ ลูกคนที่หนึ่งลูกคนโตนะเอาลูกคนเล็กก่อนแล้วกันลูกคนเล็ก ติดคุกเหมือนพ่อปล้นเหมือนพ่อเลยนะคะเล่นยาเหมือนพ่อเลย ในขณะที่ลูกคนโตโอ้โหเจริญเติบโตมีงานมีครอบครัวที่ตัวเองรักนะคะ จบเรียนจบมหาลัยชีวิตดี เชื่อไหมว่าวันที่เขาไปสัมภาษณ์สองคนนี้ คำตอบของสองคนนี้ ว่าทำไมชีวิตคุณถึงเป็นแบบนี้คำตอบคือ เหมือนกัน แต่ต่างกันในการให้ความเชื่อและตีความเหมือนกันคืออะไรรู้ไหมเขาตอบมาว่า ทั้งคู่เลยนะพูดคำเดียวกัน ก็จะทำไงได้ล่ะ ในเมื่อพ่อของฉันเป็นแบบนี้ ถูกไหมฮะคนเล็กมันพูดคำนี้ค่ะก็ทำไงได้ก็พ่อเป็นแบบนี้ เขาเลือกที่จะโทษพ่อค่ะ ในขณะที่คนโตบอกโหจะให้ทำไงได้ก็ในเมื่อพ่อเป็นแบบนี้ในเมื่อเขาไม่ได้รับผิดชอบฉันก็ต้องรับผิดชอบตัวเองอ่ะฉันต้องดูแลน้องด้วยเห็นไหมคะ สถานการณ์ไม่ได้เป็นตัวกำหนดสุขทุกข์ค่ะ ความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเองต่างหากคนแรกเขาไม่เชื่อเลยเขาเชื่อว่าคนอย่างเขาเนี่ยจะดีจะชั่วขึ้นอยู่กับคนอื่นแต่คนที่สองเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าจะดีจะชั่วขึ้นอยู่กับเราในเมื่อพ่อเป็นแบบนี้อยากเป็นแบบพ่องั้นฉันเลือกทางของฉัน จุดเปลี่ยนเลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้เราจะหาให้เจอค่ะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนความเชื่อได้ นี่นะคะดรออร์เนชได้พูดไว้เขาเป็น clinical professor of medicine นะคะเขาพูดไว้ว่า เมื่อเราเปลี่ยนนิสัยของเราได้ เราสามารถเปลี่ยนระบบยีนหรือพันธุกรรมของเราได้เลย เปลี่ยนเลยนะคะเขาเคยเอาการวิจัยไปทดลองกับกลุ่มคนค่ะที่เปลี่ยนนิสัยของตัวเองนะคะเช่นตื่นนอนเช้าตื่นนอนเช้าเปลี่ยนนิสัยตื่นนอนเช้าแต่กว่าจะเปลี่ยนนิสัยได้เขาต้องเปลี่ยนจากความเชื่อก่อนฉันเชื่อว่าฉันทำได้อ่าฉันตีความในสิ่งดีๆตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วเขาเปลี่ยนนิสัยพอเขาเปลี่ยนนิสัยซ้ำๆค่ะพบว่าพันธุกรรมเปลี่ยนยีนเปลี่ยนฉะนั้นใครที่บอกว่าพ่อแม่ฉันเป็นพ่อแม่ฉันเป็นซึมเศร้าฉันต้องซึมเศร้าเหมือนกันไม่จริงค่ะ ครูพูดตรงนี้เลยไม่จริงพ่อแม่ฉันเป็นโรคอ้วนฉันต้องอ้วนเหมือนพ่อแม่ไม่จริงค่ะ คุณสามารถกำหนดสุขทุกข์ของตัวคุณได้ด้วยการเปลี่ยนความเชื่อทุกคนเนี่ยเรามีความเชื่อที่ดีและไม่ดีนะคะความเชื่อที่ดีครูเงาะจะไม่พูดถึงในวันนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเก็บไว้อยู่แล้วเช่นฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันเชื่อ เอางี้ดีกว่าครูอยากฟังนิดนึงพิมพ์มาให้ครูเงาะหน่อยคุณมีความเชื่ออะไรดีๆกับตัวเองบ้าง เชื่อว่าเป็นคนใจดีฉันเป็นคนพัฒนาได้ฉันมีความพยายามทุกปัญหามีทางออกโอ้โหดีมากเป็นคนนิสัยดีรักพ่อแม่เป็นคนมีความพยายามชีวิตลิขิตเองโอ้โหสุดยอด สุดยอดนะคะ โอ้แต่ละคนมีความเชื่อที่ดีมากเลยถ้าตั้งใจทำอะไรก็ทำได้สำเร็จอันนี้ชัดมากเลยดีมากเลยและเป็นความเป็นความเชื่อที่ไม่เพ้อเจ้อด้วย ถูกไหมคะก็ถ้าฉันตั้งใจมันขึ้นอยู่กับใครล่ะ อยู่กับเราถูกไหม